สวัสดีค่ะคุณธีระคุณวราพรค่ะภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะก็เป็นภาพบรรยากาศที่ทีมข่าวของเราได้ประมวลเรื่องของการแสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลากหลายรูปแบบนะคะซึ่งก็มีทั้งการรวมกลุ่มร้องเพลงเทิดพระเกียรติการแสดงดนตรีทั้งแบบเดี่ยวและหมู่คณะนะคะอย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้ค่ะคุณโต saksit vejsupaporn ศิลปินวัยรุ่นที่วันนี้มาเดี่ยวเปียโนเพลงพระราชนิพนธ์ใกล้รุ่งยามเย็นและเพลงชะตาชีวิตนะคะเพื่อเป็นการถวายพระพรโดยที่ทุกคนนั้นมีจุดมุ่งหมายเดียวกันค่ะก็คือหวังว่าการแสดงออกของตัวเองจะเป็นอีกหนึ่งแรงใจเพื่อถวายพระพรขอให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงและทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็วค่ะ
บรรยากาศการลงนามถวายพระพรที่ศาลาศิริราช100
ขณะที่กลุ่ม
ปีนะครับก็มีผู้มีชื่อเสียงจากวงการต่างๆเดินทางมาอย่างมากมายรวมทั้งประชาชนที่มากันอย่างคับคั่งทีเดียวชาวต่างชาติก็มีนะครับวันนี้นี่เป็นคนเยอรมันเอาทรัมเป็ตมาเป่าเพลงสดุดีมหาราชาที่บริเวณด้านหน้าจุดลงนามถวายพระพรด้วยก็คนนี้แหละครับเขาบอกว่ามีภรรยาเป็นคนไทยก็
ค่ะ
ต้องการจะเดินทางมาตั้งรกรากอยู่เมืองไทยเลยเพราะคนไทยใจดีแล้วก็มีพระมหากษัตริย์มีพระเจ้าอยู่หัวซึ่ง นี่แหละครับเป็นการแสดงความเคารพเทิดทูนที่ชาวต่างชาติมีให้
ค่ะขณะที่ศิลปินไทยนะคะน้องโตค่ะ saksit vejsupaporn ค่ะก็ได้มาเล่นเปียโนบทเพลงพระราชนิพนธ์4เพลงด้วยกันประกอบด้วยเพลงความฝันอันสูงสุดใกล้รุ่งชะตาชีวิตและยามเย็นค่ะที่บริเวณนิทรรศการภาพวาดเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาในบริเวณชั้น 1 อาคาร100 ปีสมเด็จพระศรีนครินทร์ติดกับศาลาศิริราช100 ปีประชาชนจำนวนมากก็ให้ความสนใจค่ะ
นักเทนนิสก็มานะครับวันนั้นคุณบอลภราดรมาแล้ววันนี้คุณดนัยอุดมโชคครับเดินทางมาพร้อมกับคุณย่านะครับมาร่วมลงนามถวายพระพรแล้วก็กราบขอพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก่อนที่จะเดินทางไป
ค่ะ
และสำหรับวันนี้ค่ะ
แข่งขันเทนนิส
คงไม่มีประเด็นไหนนะคะ ที่จะสำคัญไปกว่าข่าวพระอาการประชวรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ซึ่งตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะพระสกนิกรชาวไทยก็พร้อมใจกันตั้งจิตอธิษฐาน เพื่อให้พระองค์นะคะ ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็วที่สุดนะคะ และในวันนี้ค่ะนายเทนของเราก็ได้รวบรวมภาพที่โรงพยาบาลศิริราชนะคะ มาประมวลให้ได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เราก็รู้ พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น เพราะพ่อรู้พ่อคือพลังแห่งแผ่นดิน ให้เราพออยู่พอกินกันต่อไป หากจะหาของขวัญ ให้พ่อสักกล่อง เราทั้งพ้องจะพร้อมกันได้ไหม บวกกันเป็นดินเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา
สิ่งที่จะทำให้ท่านสบายพระราชฤทัยมากที่สุดก็คือความรักของพวกเราทุกๆคนนะครับรักกันสามัคคีกันนะครับจะเป็นพระโอสถที่ดีสำหรับพระองค์ท่านทีเดียว
ผมว่าการที่เรา จะตั้งปณิธานอย่างแน่วแน่แล้วก็ ส่งกำลังใจมาถวายพระพรพร้อมๆกันเนี่ยผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ น่าจะมีผลทำให้ ท่านสามารถหายจากพระการประชวรได้ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ
อยากให้คนไทยทุกคนนะฮะคือทำความดี ทำความดีเข้าไว้นะคือทำอะไรก็ได้ถ้าทำแล้วไม่เดือดร้อนคนอื่นเพราะว่าสังคมไทยก็จะน่าอยู่มากยิ่งขึ้นแล้วก็พระองค์ก็จะได้ทรงสบายพระทัยมากยิ่งขึ้นนะครับ
หากจะหาของขวัญ ให้พ่อสักกล่อง เราทั้งพ้องจะพร้อมกันได้ไหม บวกกันเป็นดินเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา ช่วยกันทำความดี ให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่แล้วมา
สำนักข่าวไทยของเราก็ต้องขอเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ ร่วมทำความดีถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะคะเอาละค่ะเรามา